Ausiris Futures โทร ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สอง เก้า เก้า
และเป็นประจำนะคะ ช่วงนี้พูดคุยกันค่ะกับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายผู้แนะนำด้านการลงทุนจาก Ausiris Futures คุณจรณเวทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณศรีนีนาถครับ
ภาพวันนี้นะคะอย่าง Set ห้าสิบ เองก็สอดคล้องกันกับทิศทางของ Set Index เปิด gap ลงมาประมาณ ห้า จุด แล้วก็ยังคงเผชิญกับแรงกดดันอย่างต่อเนื่องเลย คุณจรณเวทมีคำแนะนำรวมไปถึงมุมมองต่อการลงทุนในตลาดอนุพันธ์ยังไงดีคะ
ครับก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะฮะการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะฮะรวมถึงของฝั่งยุโรปเนี่ยออกมานะค่อนข้างที่จะกดดันนะฮะตลาดหุ้นใหญ่ๆอย่างดาวโจนส์แล้วก็ยุโรปกันทั่วหน้านะก็ลามมาถึงบ้านเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงกลยุทธ์เองนะฮะ Set ห้าสิบนะฮะแบบ trend trade เนี่ยเราก็ยังแนะนำนะครับให้โฮฝั่ง short เหมือนเดิมนะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือจุด stop loss นะฮะจากก่อนหน้านี้เป็น หนึ่งพันห้าสิบ ปรับตัวลดลงมาครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบห้า จุดนะครับ
ค่ะ
สำหรับ trend trade นะในขณะที่การเทรดภายในวันนะฮะเราก็ยังแนะนำนะ bias ฝั่ง short นะกรณีที่ตัวดัชนีนะฮะสามารถที่จะ rebound นะฮะบริเวณ หนึ่งพันยี่สิบ ไปถึง หนึ่งพันยี่สิบห้า จุดแถวๆนั้นนะใกล้ๆเคียงแถวนั้นนะก็สามารถที่จะเปิด short position ได้นะครับในขณะที่จุดทำกำไรครับ หนึ่งพันสิบ ไปจนถึง หนึ่งพันห้า จุดนะครับนี่คือสิ่งที่น่าจะเป็นเป้าหมายนะที่จะทำให้เราได้กำไรในรอบนี้ได้นะแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะการถือ position แบบ trend trade นะฮะก็จำเป็นนะฮะที่นักลงทุนจะต้องมีวินัยในการถือแล้วก็ต้องทนกับกำไรที่เกิดขึ้นให้ได้ครับ
ค่ะ แสดงว่าถ้าดูปัจจัยจริงๆ ตอนนี้เนี่ยปัจจัยที่กดดันบรรยากาศการลงทุนมีเยอะกว่าปัจจัยบวกถูกไหมคะ
ครับถูกต้องครับ
อืมแล้วนักลงทุนต่างชาติเองล่ะคะคุณจรณเวทณปัจจุบันสถานะของเขาเอ่อที่เข้ามาลงทุนในตลาดอนุพันธ์เป็นยังไงบ้างเขายังคง bias ฝั่ง short อยู่ไหมคะ
โดยโดยภาพรวมนะฮะถ้าดูจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่นะฮะเท่าที่เห็นเนี่ยจะเน็ตอยู่ฝั่ง short ซะมากกว่านะแต่เมื่อวานเนี่ยมีการพลิกกลับมานิดนึงนะคืออยู่ฝั่ง
ค่ะ
long เนี่ยเพียงเล็กน้อยนะก็คือพันกว่า
อา
contract เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพนะฮะ sentiment หรือแนวโน้มนะฮะก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังแนะนำเหมือนเดิมครับอยู่ฝั่ง short ครับ
ได้ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งสินทรัพย์กันบ้างสำหรับทิศทางของราคาทองคำก็ยังคงดูเหมือนว่าเป็นสถานที่พักเงินในระยะสั้นที่ตลาดหุ้นค่อนข้างจะเจอกับแรงเทขายนะคะคำแนะนำเรายังคงลุ้นกับ long position ต่อไปได้ไหมคะ
ครับสำหรับทองคำเองนะครับเมื่อคืนนี้ปิดค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับปิดที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับโดยภาพณตอนนี้เนี่ยเงินนะฮะก็โยกเข้ามาในส่วนของตลาดทองคำได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงกลยุทธ์เองนะฮะแบบ
ค่ะ
trend trade ณวันนี้นะฮะสำหรับนักลงทุนที่โฮฝั่ง long position วันนี้จุด stop loss เปลี่ยนนะฮะยกขึ้นครับจาก หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเป็น หนึ่ง พันสองร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะอันนี้คือนักทุนที่เทรดแบบ
อื ม
trend trade ในขณะที่การเทรดภายในวันนะครับก็จะมีแนวรับแรกนะฮะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ก็คือเอ่อถ้าสมมุติว่าเห็นอาการย่อของราคาทองคำตรงจุดนั้น น่าจะเป็นจุดเข้าซื้อนะครับสำหรับนักทุนที่เทรดเล่นสั้นนะครับ ในขณะที่จุดทำกำไรครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ในขณะที่ค่ำคืนนี้นะฮะจะมีการประกาศตัวเลขประกันการว่างงานของสหรัฐอเมริกาประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ แล้วก็ตัวเลข Industrial Production นะฮะของสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน ประเด็นก็คือตัวเลขทั้งสองตัวเนี่ยนะฮะตลาดเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาดี และน่าจะส่งผลลบต่อราคาทองคำได้ ประเด็นก็คืออาจจะมีการพลิกล็อก แต่ถ้าสมมติว่าไม่พลิกล็อกก็คือออกมาดีจริง ราคาทองคำปรับตัวลดลงนะฮะมาแตะบริเวณ หนึ่งสองสามศูนย์ หนึ่งสองสามห้า
ค่ะ
จุดนั้นนะฮะจะเป็นจุดเข้าซื้อที่ดีครับผม
อืม แต่ว่าถ้าใครที่ลองมาตั้งแต่ช่วงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อะไรแบบนี้ ถ้าเห็นขึ้นไปควรจะขายทำกำไรออกมาก่อนไหมคะ
เอ่อถ้าแล้วแต่กลยุทธ์มากกว่านะถ้าเทรดแบบ
อ่า
trend trade ยังแนะนำให้โฮฝั่ง long เหมือนเดิมไปเรื่อยนะ
ค่ะ
แต่ถ้านักทุนที่เทรดแบบจับจังหวะในการเทรดเทรดเล่นสั้นแถวหนึ่งสองห้าศูนย์
อืม
หนึ่งสองหกศูนย์ ก็เป็นจุดที่สามารถที่จะทำกำไรได้ครับ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณจรณเวทมากๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นั่นคือคำแนะนำนะคะ ในแง่มุมของการลงทุนทั้ง Set ห้าสิบ แล้วก็รวมไปถึงราคาทองคำด้วย หาจังหวะที่ย่อลงมา ก็สามารถที่จะเปิด long position ได้ขึ้นไปทำกำไรแถวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ช่วงนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ดิฉันสินีนาสวัสดิ์ภูลพร้อมกับทีมงานทุกคน ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ